ขังใส่แดดนำพี่น้อง เวลามีผ้าคลุมใส่ว่าองศาอุ่นอุณหภูมิให้มันแข็งแกร่ง แล้วก็ย้ายเข้าฮ่มพี่น้อง ช่วงนี้มื้อสองมื้อนี่ก็ ครับพี่น้อง กราบสำบายดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้คนบ้านนามักเลาะพี่น้อง อันนี้กลับบ้านมาแต่เว็นพี่น้อง ดีใจได้สมาชิกใหม่พี่น้อง หลังจากกลับมาแล้วก็ลูกเพิ่มมาอีกสมาชิก 12 ตัวพี่น้อง จากเจ้าแม่กดแดงพี่น้อง ได้ลูก 12 ตัวครับพี่น้อง เป็นลูกของเจ้าประดู่แดงพี่น้อง ประดู่แดงกับแม่มรกตแดงพี่น้อง นี่ เริ่มเพาะพี่น้อง วันที่ 5 พี่น้อง ตรงมื้อเดียวกันเลยพี่น้อง วันที่ 6 พี่น้อง วันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 นะ วันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 โอ้ย ไม่ใช่ วันที่ 7 พี่น้อง 7 8 9 ได้ 2 วัน วันที่ 7 โอ้ย นับทีก็ได้ ได้ลูกสมาชิกเพิ่ม 12 ตัวพี่น้อง ไข่ 13 หน่วย โอ้ ดีใจพี่น้อง นี่เจ้าแม่กดแดงพี่น้อง กดแดงพม่า ไข่ครับ ทับกับลูกเจ้าประดู่แดง เจ้าประดู่พี่น้อง คือพ่อเพิ่นก็สิชนะสามไฟต์ เสมอสุดท้าย ไฟต์สุดท้ายก็เลยเอามาเป็นพ่อพันธุ์สมพี่น้อง เพิ่งขนสองเองพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ได้มาทับให้ลูกสมบูรณ์ดี อันนี้ก็แม่สาวพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ ลูกสมบูรณ์ดีทุกตัวพี่น้อง ลูกสมบูรณ์ดีทุกตัว อายุ 2 วัน 3 วันนะครับ สามกับมื้อนี้พี่น้อง 7 8 9 3 มื้อนี้พี่น้อง ออกไข่ตามธรรมชาติพี่น้องนะ ไข่อยู่พุ่มไม้พี่น้องนะ มองนี่ ที่ยางรถเนี่ยพี่น้องนี่ มันฟักอยู่นี่นะครับ นี่ ของเพิ่นฟักนะ นี่ของเพิ่นฟักอยู่นี่ มันเอาขังใส่แดดนำพี่น้อง เวลามีผ้าคลุมใส่ว่าองศาอุ่นอุณหภูมิให้มันแข็งแกร่ง แล้วก็ย้ายเข้าฮ่มพี่น้อง ช่วงนี้มื้อสองมื้อนี่ก็เอาผ้าตัวนั้นพี่น้อง มาคลุมหลังไว้นะครับเนาะ ให้อุ่นๆ ให้ข้าวปลายข้าวสารพี่น้อง 12 ตัว หวังว่าคงจะใหญ่ทุกตัว <laughs> แม่พม่า 50 พี่น้อง พ่อก็มัดตีสองข้างครับ เช็คแล้วปีนี้จะได้คือเก่าพี่น้อง ก็เลยได้ลูกเพิ่นได้สองสามแม่ละพี่น้อง แม่หนึ่ง ลูกเพิ่น 10 กว่าตัวแล้ว ปีหน้าคือสิได้ปันพี่ปันน้องหลายอยู่ดอกครับพี่น้อง ครับ จับ แม่ไข่แรกเอาออกพี่น้อง บ่ให้เพิ่นฟักนี่ ไข่ชุดที่สองนะครับเนาะ ให้เพิ่นเลี้ยง เลี้ยงลูกสมบูรณ์ดีทุกตัวพี่น้อง ยังไม่หยอด ยังไม่ให้วัคซีนนะครับเนาะ มื้ออื่นจักสองมื้อ อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็จะให้วัคซีนพี่น้อง จั่งซี้แหละครับ เลี้ยงตามท้องทุ่งบ้านป่าพี่น้อง ออกมาเบิ่ง เพิ่นไปวนหมู่แล้ว ไปไป คนมักไก่พี่น้อง สมคนมักไก่ล่ะครับ <laughs> ไปไปไป อย่ามาวนเขา ไปเลย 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 ไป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  กำลังหาคางไข่คือกัน ข้างในก็พม่า บ่ได้ไปไสล่ะพี่น้อง เลิกงานมาก็มา อยู่กับเป็ดกับไก่นี่ล่ะ เกียเป็ดเกียไก่ ตัวนี้ก็เจ้าเทา นี่กำลังลูกหนุ่ม ลูกไอ้โย่ง หนึ่ง สอง สาม เหลือสี่ตัว เจ้าเทาจอมลีลาครับ คลิปนี้ ได้สมาชิกใหม่พี่น้อง ก็เลยพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง คนบ้านนาพี่น้อง คนบ้านนามักเลาะ เลาะได้ขายสิ่งขายของมาก็มา อยู่กับไก่คือเก่าพี่น้อง ขอบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ นะครับเด้อ ที่เขาติดตามก็ได้ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนบ้านนามักเลาะพี่น้อง ซึ่งคนมักไก่คือกันนะครับเนาะ ขายสิ่งขายของมา ก็มายามมื้อแลงมาก็ชื่นใจนะพี่น้อง กำลังเพาะพันธุ์แบบเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเก่งได้พี่น้องนะ ตัวใดมันขึ้นหลังแม่มัน อีกจัก 2-3 มื้อสิเช็คแต่ละตัวพี่น้อง จะเป็นไก่ผ่าน ไม่ผ่านนะครับเนาะ ไก่ลูกหนุ่ม เหลืออยู่สามตัวเองพี่น้อง เองครับ เหลือสามตัวปล่อยไปแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ พี่น้องชาวที่บางนาตราดนะครับเนาะ เอาเจ้ามรกตแดงไป แบ่งไปทางสุโขทัยด้วย เจ้าด่างพี่น้อง พระเจ้าห้าพระองค์ บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมไก่ใหม่พี่น้อง สมาชิก เพิ่มสมาชิกใหม่พี่น้อง 12 ตัว แม่หนึ่งสี่ แม่หนึ่งแปด 20 กว่าตัวแล้วพี่น้อง ปีหน้าคือสิหลายอยู่ดอกไก่ ปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงนะครับเนาะ มักไก่ใจกระแสนะครับเด้อพี่น้อง คนบ้านนามักเลาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สบายดีครับ